ที่ถนนเยอลี่จากที่นี่ไป 5 กิโลเมตร ที่นี่จะมีเจดีย์วัดอยู่แห่งหนึ่ง เจดีย์แห่งนี้ทาสีทองโดยใช้ดินขาวก่อขึ้นมา นี่ก็คือเจดีย์ในเมือง Dehong ชื่อว่าเจดีย์พ้นความทุกข์ ซึ่งเป็นเจดีย์แห่งแรก เจดีย์แห่งนี้เล่ากันว่า นานกว่า 2,500 ปีมาแล้ว ในสมัยนั้นท่านข่านแห่งมองโกล ได้สร้างแบบตามศาสนาพุทธ ถือได้ว่าเป็นเจดีย์เก่าแก่แห่งแรกของเมืองยุยลี่ มีข่าวเล่าลือสมัยโบราณ ในขณะที่ตอนล่างของเจดีย์จะมีต้นใบเย่หลิน มีแสงแดดอ่อนๆ สาดส่องลงมาที่ใบช่างน่ามองยิ่งนัก เวลาที่ได้มองใบเย่หลินส่องสว่าง มองแล้วหลายคนคิดว่าเป็นแสงสว่างจากพระธรรมคำสอน ดังนั้นวัดในเมืองต่างๆของเมืองนี้จึงมีการสร้างเจดีย์ไว้มากมาย เจดีย์พ้นทุกข์ที่นี่ แสงแห่งธรรมสาดส่องไปทั่ว และพิธีการต่างๆของชาวมองโก ในหน้าเทศกาลยังมีจัดพิธีที่นี่ เจดีย์พ้นทุกข์ เจดีย์นี้สูงประมาณ 20 กว่าเมตร ยังมีเจดีย์รายล้อม 16 เจดีย์ และบริเวณล่างของเจดีย์มีพระบรมอัฐิของพระพุทธองค์ นอกจากนั้นแล้วยังมีรูปพระพุทธองค์ให้ผู้คนได้กราบไหว้สักการะในทุกๆปี และเมื่อได้เวลาเทศกาลวันสงกรานต์ชาวเมืองไตต้องมาทำพิธีที่เจดีย์แห่งนี้ และพระตามวัดแม่ชีต่างๆ พากันมาที่นี่เพื่อสวดมนต์และทำพิธีทางศาสนา จากบริเวณเจดีย์พ้นทุกข์ไปประมาณ 5 กิโลเมตร บริเวณทุ่งนาของชาวบ้านเลยไปอีกนิดจะมีเจดีย์ใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ และรายล้อมด้วยเจดีย์น้อยใหญ่อีกหลายสิบเจดีย์ เจดีย์ที่สูงตระหง่านนี้มีชื่อว่าเจดีย์หยี่เยิน เจดีย์นี้จะมีความสูงประมาณ 20 กว่าเมตร และมียอดฉัตรอยู่บนปลายเจดีย์ อีกทั้งยังมีเจดีย์ขนาดเล็กรายล้อม 20 กว่าเจดีย์ และตรงกลางเจดีย์สร้างเป็นฐานหลายชั้นจนถึงตัวเจดีย์ขึ้นไป บริเวณที่เจดีย์รายล้อมเจดีย์ใหญ่ บรรจุพระพุทธรูปอยู่และเป็นพระพุทธรูปหยก เจดีย์หยี่เยินรายล้อมด้วยเจดีย์ลดหลั่นเป็นชั้นๆลงไปประมาณ 5 ชั้น เจดีย์และบริเวณฐานล่างของเจดีย์จะบรรจุทองคำและสิ่งของมีค่ามากมาย อีกทั้งยังตกแต่งไว้ด้วยแก้วสีต่างๆภายนอก ยามที่แดดส่องแสงระยิบระยับบริเวณฉัตร ยามที่ลมพัดผ่านมา เสียงกระดิ่งจะดังกังวานไปทั่ว เป็นที่รื่นรมของผู้ฟังยิ่งนัก บริเวณรอบเจดีย์ฐานเจดีย์ มีคนปั้นรูปยักษ์รายล้อม คล้ายผู้พิทักษ์เจดีย์เอาไว้ ซึ่งเรียกกันว่าเจดีย์หยี่เยินสร้างในปีคริสตศักราช 1913 และสร้างเสร็จในปีคริสตศักราช 1955 โดยมีหลวงพ่ออาจารย์ตา เป็นผู้ทำพิธีเปิด และสร้าง มีคำเล่าลือกันว่าสร้างเพื่อขับไล่ยักษ์ ภูตผีปีศาจทำให้เกิดความสงบสุข ไม่ใช่สร้างเพื่อบรรลุหรือเผยแพร่ศาสนาอะไร ผู้มากราบไหว้ทำให้อยู่อย่างมีความสุขทุกคน แต่ว่าคนสร้างเจดีย์แห่งนี้ไม่ใช่สร้างขึ้นกันอย่างง่ายดาย เพราะต้องใช้เวลายืนยาวหลายสิบปี กว่าจะก่อสร้างเจดีย์แห่งนี้จนสำเร็จ ในปี 1982 เจดีย์หยี่เยินเป็นเจดีย์สำคัญแห่งหนึ่งในมณฑลยูนาน โดยมีชาวบ้านบริจาคมากมายจึงสร้างสำเร็จ และเจดีย์แห่งนี้รวมด้วยสถาปัตยกรรมต่างๆ มีชื่อเสียงกระจายไปทั่วเอเชียอาคเนย์ ดูจากภายนอกช่างงดงาม สวยสง่าและโอ่อ่าดูแข็งแรง เจดีย์หยี่เยินเป็นหนึ่งในเจดีย์สำคัญในเมือง Dehong และตั้งแต่ปี 1988 เป็นต้นมา เจดีย์แห่งนี้เป็นที่ทางชนเผ่าไตใช้ประกอบพิธีในเทศกาลวันสงกรานต์ โดยเฉพาะ ชาวไตนับว่าที่นี่เป็นหนึ่งในเจดีย์ไม่กี่แห่งที่ชาวไตได้สักการะบูชาและทำพิธีในวันสงกรานต์